สวัสดีครับ นี่เราก็มากินขนมจีนครับ กำลังอุ่นน้ำยาอยู่ รอน้ำยาเดือดก็ ตักใส่เลยนะครับ แล้วเราก็ ปรุงรส ชอบเผ็ดนะครับ นี่นะครับ ชอบเผ็ดแล้วก็ เห่าเบาๆโรยพริกไปหน่อยครับชอบเผ็ดก็ แล้วก็เราก็มี เอ่อเม็ดกระถิน อืมครับ ก็ โรยไปเลย ง่าย เอาละเดี๋ยวรอน้ำยาเดือดก็ กินได้ ตอนนี้น้ำยาเราก็เดือดละ นี่ น้ำยาเรา อ้าว อ้าวไม่น้ำยาดีกว่า มันคือแกงปลาไหลครับ อืม ครับ อย่างนี้แล้วกันขนมจีน น้ำยากับแกงปลาไหลแล้วลาดไปเลย อืม อืม เอา กินเองหรอกครับไม่เป็นไรหรอก อืม อืม ขนมจีน น้ำยา ปลาไหล อืม ครับเดี๋ยวไปกินด้วยกันครับ รสชาติจะออกมาเป็นยังไงก็ เดี๋ยวก็รู้ อยากกิน อยากกิน ครับเดี๋ยวเราไปกินด้วยกันครับ ขนมจีน แกงปลาไหล ครับ เอาไปกินด้วยกันนะครับขนมจีนแกงปลาไหล รสชาติจะเป็นยังไงโปรดติดตามตอนต่อไป อร่อยแน่รับรอง แซ่บ ชัวร์ ขนมจีนแกงปลาไหล <laughs> ไม่มีอะไรแล้วครับ ไม่มีอะไรครับอยากกินเฉยๆครับ ครับ ไปกินด้วยกันนะครับพี่น้อง ขนมจีน แกงปลาไหล นี่ครับ สวัสดี